สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวดาราวันนี้ ในคลิปนี้เอ็มทำหน้าที่อัปเดตข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน ชาวเน็ตส่องสตอรี่เจอเบลล่าราณีกับวิลชวิณ ช็อตนี้หวานหวาน ยอมใจชาวเน็ตแคปไวมากที่ล่าสุดบอกเลยว่าตามขุดตามสืบความหวานความน่ารักของคู่รักที่เป็นที่จับตามองที่สุดในเวลานี้สำหรับเบลล่าราณีและหวานใจคนใหม่ นักธุรกิจหนุ่มวิลชวิณ เจียรวนนท์ล่าสุดแคปภาพของทั้งคู่ได้จาก ไอ จี Story ของเพื่อนซีร่วมก๊วนของเบลล่ากับช็อตที่ทั้งคู่นั่งเคียงข้างกันกำลังพูดคุยกับเพื่อนๆอย่างออกรส งานนี้ชาวเน็ตรายอื่นบอกอะไรจะตาดีเวอร์คลิปแค่เสี้ยววินาทีเดียวยังไปเจอจนได้ ยอมใจชาวเน็ตไทยยิ่งกว่าโคนันอีกจ้าสำหรับเบลล่าราณีและวิลชวิณ เจียรวนนท์ตกเป็นข่าวกำลังคบหาดูใจกัน และต่อมาเบลล่าราณีได้ยอมรับว่ากำลังปลูกต้นรักด้วยกันจริง พร้อมเผยจุดเริ่มต้นของความรักของทั้งคู่ ทำความรู้จักกันตอนที่อยู่บนเครื่องบิน และเธอก็ใส่แมสต่างคนต่างก็ไม่ทราบว่าทั้งสองคนเป็นคนไทย เพราะว่าเวลาที่เบลเดินทางก็จะใส่แมสอยู่แล้ว และก็พูดคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ซึ่งเธอก็ไม่ได้ลงรายละเอียดที่ลึก ล่าสุดคุณแม่ของเบลล่าราณีได้เปิดใจถึงว่าที่ลูกเขยว่ารักครั้งนี้แม่ไฟเขียวอีกด้วยล่ะค่ะ ว่าแล้วไม่รอช้าไปชมภาพและชมคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันดีกว่าค่ะ